สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หน้างาน เจ้าส้มลายเหมือนเดิมนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ อยากให้ผมไปรีวิวลุงชัยให้ดูนะครับ แต่ว่าผมต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ ผมไม่มีเวลาเลยครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวา วิ่งหน้าวิ่งหลังครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดู นาสุขีกันต่อครับ เนื่องจากว่าหน้างาน หารถไถไม่ได้นะครับ ไม่มีรถไถในการดันเข้าไป ผมก็เลยต้องอยู่คอย สั่งงานนะครับ ว่าต้องเอาอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ต้องยืนโบกรถเพื่อจะให้ เทดินสต็อกดินตรงนี้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไม่มีเวลาเลยครับ ช่วงนี้ ต้องดูหน้างานนะครับ ถ้าผมไม่ดูก็งานก็ไม่เดินครับ ต้องคอย ดูต้องคอยสั่งคอยบอกคอยจัดการครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็จะพา ทีมงานไปกินข้าวอีก กินข้าวเที่ยงเสร็จก็มาลุยกันต่อครับ โอ้วันนี้ดินน่าจะเกือบพอนะเนี่ย แจ๋วเลยอ่ะ วันนี้น่าจะจบครับ ไม่จบก็เหลือน้อยแหละ แต่ก็พยายามจะเอาให้มันจบนะครับ ดินก็เปียกดูอ่ะ ดันก็ไม่ได้หรอกแบบนี้ เอารถไถดันไปไม่ถึงแน่นอน สู้ๆกันต่อไปครับ มีงานก็ทำไปครับ มันคือหน้าที่ ดินเปียกครับ รถไถดันก็ไม่ได้ครับ งานนี้ก็ยากเหมือนเดิมครับ เพราะว่าที่เอามานี่ค่อนข้างจะเปียกมากเลย อุ้นลงไปได้ยังไงวะน่ะ หมอตาล ลงไปได้ยังไง ขึ้นได้ไหมนะ ขึ้นได้ไหมนะ เฮ้ย ถอยลงไปอีกดิ เฮ้ยมีโซ่อยู่
นี่ลงนี่เลยกัน
เอาช็อตเด็ดหน่อยด
ล้นิล้นแล้วนี่ทำคลิปไหม
จัดดิ
ลงนี่
เออ ดินแบบนี้รถไถมาก็ดันตายเหมือนกันนะเนี่ย
เปียก
เนาะ มันเปียก ไปไปพักเที่ยงพักเที่ยง
ทีมงานมาอยู่ยิงหนูทั้งคืนเลย
ฮะ
มากันยิงหนูทั้งคืนแล้ว
ยิงหนูป่ะ
แหล่งหนูเนาะ
ยิงเลยคือเนี่ย
นอนนี่บ่นอน
ฮะ ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน เสร็จไหม ก็ต้องพยายาม โยนดินไปที่นู่นให้มันได้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จจะให้ แกโยนดินก่อนโยนดินพวกเนี้ย เข้าไปข้างในนะครับ เสร็จโยนดินเสร็จก็จะต้องเดิน ไปตักดินอีกนะครับ ได้เวลาพักเที่ยงแล้วครับ จอดพักเที่ยงก่อนแล้วกัน วันนี้อากาศเย็นสบายครับ เดี๋ยวเปิดปั๊มหน่อยนะ ให้มันเย็นๆหน่อย ระบายหน่อย อ่า ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนซีลคอหลังหรือเปล่า ปั๊มแห้งดีมากครับ ชิบะฉัน
ร้อยปีนะ
ฮะ
ผมร้อยปีนะ
เอากินซี เรียนก๋วยเตี๋ยวหน่อย ตอนจุ่มเนี่ยด้วย
เดี๋ยวนี้บ้าน
ฮะ
บ้านที่น้ำนี่แต่บ้าน ที่บ้านเขาพลิกนี่กับบ้าน
ใครนำตะมือเรียนบายพอง ให้บ้านดิ่ง
อ๋อจะโตกับบ้านจ้ะ
ฮะ
โตกับบ้านจ้ะนะ
นอ ต้นออกมาเลย ต่อจุ่มเนี่ยต่อรถมาคันพอ ไป กินข้าวไป ไปรถกระบะมา เอา เข้าไปคนละคันเลยเว้ย
อยู่รอยบ้าง
เฮ้รถกระบะพอ เดี๋ยวพาแกไปกินข้าวจะได้รู้ว่าร้านข้าวอยู่ตรงไหน อ่า เอาขี่ข้างหลังบ่
ลงจากตาพ่อ
โอ้ เออลุมจี้ขมุยอ บ้ามือเพลาพองโอ้ ฮะ
ដាក់ដាក់ហូបអត់ទៅ
โม
แล้วโยนไข่ตาม
มากินข้าวเที่ยงกัน โอ้คนเต็มเลยว่ะ ไม่ที่นั่งมาล่ะ เอส เอฟ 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 พ่อเปิดให้แกด้วยนะ ถึงแล้วครับร้านนี้ถ้ามาแถวนี้ต้องกินร้านนี้ครับ ประจำ
แบบนี้เบอร์คอยตีนั่น
อืมมันต้องต้องเปิดข้างนอก สุกี้ก็มีครับอยู่นี่ แล้วแต่จะสั่งเลย ไปไปไปหิวข่าวแล้ว เจอกันใหม่แล้วกันครับ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ